โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Noob NT นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา สอนโหลด Add-on นะครับผม Add-on ปืนสายฟ้านั่นเองครับ วิธีการโหลดง่ายๆครับ เรากดเข้าไปที่ Play Store นั่นเองนะครับผม ก็เราพิมพ์คำนี้ครับ Minecraft Add-on ครับเราเลือกโหลดอันแรกมานะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะสำหรับใครที่search และหาไม่เจอนะครับผมสำหรับAndroid นะครับผมโอเค ก็เราเมื่อเราโหลดแล้วเราก็จะได้นี่ครับแอปตัวนี้มาครับมันชื่อว่าแอป Add-on ครับเมื่อเรากดเข้าไปหนึ่งทีนะครับผม โอเคเรากดไปที่รูปแว่นตรงนี้ครับว่า Search นะครับ SEARCH นั่นเองครับผม โอเค เราต้องใช้เน็ตเข้านะครับผมโอเคนะเราเลือกกดตรงนี้ครับ ตรงคำว่า all ครับ เลือกคำว่า MC Pack นะครับโอเค แล้วเรากด search ครับ กดที่ตรง search แล้วพิมพ์คำว่า gun นะครับผม gun นะครับผม gun ที่แปลว่าปืนนะครับ แล้วก็เราเลื่อนหาครับ มันจะเป็น ปืนไฟฟ้าครับนี่ไงก็กดเข้าไปที่รูปภาพนะครับ ห้ามกดตรงนี้นะครับผมเนี่ยห้ามกดตรงนี้ กดไปที่รูปภาพนะครับ โอเค เรากดไปที่รูปภาพครับ มันจะขึ้นให้เราดาวน์โหลดตรงนี้ครับ มันจะมีให้เราดาวน์โหลด 2 ไฟล์นั่นก็คือไฟล์ Behavior Pack นี่ครับ Behavior Pack แล้วก็ Resource Pack นั่นเองครับ ก็เรากดโหลด กดดาวน์โหลด 2 อันครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ มันจะขึ้นคำนี้ครับ install ก็ install 2 อันครับ เรากด Behavior Pack ครับ โอเค คลิกกดไปหนึ่งทีนะครับผม ก็เปิดด้วยครับอันดับแรกครับเราต้องใช้แอปด้วย ZArchiver ก่อนนะครับผม โอเค ปึ๊บกด ZArchiver ไปครับ มันก็จะมีไฟล์แบบนี้มาครับ ก็คือครับไฟล์ Electric Gun Behavior Pack เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วนะครับผม ก็วิธีการกดเมื่อกี้ครับ ให้เราเลือกกดเป็น Behavior ครับ คือตัว Resource Pack ไม่ต้องไปกดนะครับ เดี๋ยวมันก็จะให้เรามาเองทีหลังครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วครับ ให้เรากดแตกไฟล์นะครับผม โอเค extract here ไป มันก็จะได้ 3 ไฟล์นี้มานะครับผม โอเค อันนี้คือเราทำสำเร็จนะครับ แล้วก็เรากดเข้ามาอันนี้ก็กดที่ คำเดิมครับ Install Behavior Pack นะครับผมกดเข้าไป แต่รอบนี้กดเปิดด้วย Minecraft ผม กดเข้าเกม Minecraft ไปเลย ผ่านทางนี้นะครับผม โอเค รอแป๊บนะครับผม โอเคครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ แสดงว่าเราทำสำเร็จนะครับ นี่ครับ ถ้าขึ้น ด้านบนหัวเราตรงนี้นะครับผม โอเค เรากด play เลื่อนครับแล้วก็กด create new ครับ ไป create new สร้างโลกใหม่เลยนั่นเองครับ โอเค แต่เราต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนครับ ถึงเราใส่ add-on ได้ครับ เปิดคำว่า use experimental gameplay นะครับผม เป็นหนึ่งที่ โอเค เรากดเข้ามาที่ Resource Pack กับ Behavior Pack ตรงนี้ครับ add-on ตรงนี้นะครับ โอเค เรากดเลือกใส่ไปครับ นี่ครับ มันก็จะได้นี่ครับ กดไป active ไป โอเค ทั้ง2แพ็คเลยนะครับผม โอเค ตามนี้ ก็กด create เลยครับ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บนะครับ โอเค น่าจะมาแล้วแหละ มันเป็นพวกอุปกรณ์ พวกปืนไฟฟ้าครับทุกคน โอเค นี่ครับ มีดาบไฟฟ้า ค้อนไฟฟ้า ก็มีปืนไฟฟ้า แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเบ็ดนะครับ นี่ก็นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปลองดาบชิ้นแรกก่อนนะครับผม นี่คือชื่อว่า Stun Stick มันน่าจะเป็นไม้ stick นะ เนี่ย ตีสองทีตาย อันนี้ Electric Dagger น่าเป็นมีดสั้นที่ตีเร็วนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมเห็น Enderman นะ มา เดี๋ยวผมใช้ Electric Blade เนี่ย สู้กับมัน โอเค ตีแกะไปครับ นี่ไง นี่น่าเป็นค้อนยักษ์ ตีสองทีนะครับ นี่ Electric S Sword นี่ Electric Bolt ชื่อกับ ถ้าไม่ตายของพี่โจนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเบ็ดนะครับผม เบ็ดตกปลา โอเค ปึ๊บ มันไม่มีไฟฟ้าครับ อันนี้คืออะไรกันเนี่ย มันตั้งไม่ได้ครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไร แต่อันนี้เนี่ยมันเซอร์ไพรส์สุดๆครับ มันคือปืนที่ยิงแล้วมีไฟฟ้านะครับผม ยิงนัดเดียวตายเลยนะครับผม โหดมากเลยปืนนี้ มีไฟฟ้าแล้วติดไฟด้วย เดี๋ยวมันจะลองฆ่าพวกหมูพวกนี้ Enderman ยิงไป โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับ Minecraft ที่ผมใส่ Add-on มาเนี่ยมันคือ Minecraft เวอร์ชัน1.16 นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับผม ก็นะครับสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดติดตามช่อง NoobNT ไว้ด้วยนะครับผม ก็ที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ครับสำหรับการสอนโหลด Addon นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ